สวัสดีกันด้วยนะ อยู่กับผมเลยเกมเมอร์นะครับวันนี้ผมมาเล่นเกม Counter อะไรวะ Charge Power อะไรเนี่ยผมจะเล่นโหมดออนไลน์นะ เล่นไงวะ โหมดออนไลน์ทำไงวะ โอ้โห เกมนี้มาผมก็ ขอขึ้นเลยนะ ไม่ขึ้นยีเดียวนะ <coughs> เปิดทีนึง ไม่ดีนะ เล่นออนไลน์ออนไลน์ไงวะ เล่นออนไลน์กดก่อนเราแต่เราไม่เล่นแบบซอมบี้ เราจะเล่นแบบนี้นะ เล่นแบบยังไงดีวะเล่นนี้กันรอแป๊บนึงนะฮะ ตัดต่อแป๊บนึง ก็มาแป๊บนึงนะนี่เราให้เลือกครับเราจะเป็นหน่วยทหารหรือจะเป็นโจรนะ ก็แน่นอนเราก็ต้องเป็น ตำรวจสิครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเพื่อนเรานะ สายด่วน ไปที่อะไรวะแผนที่เราวะไปเดี๋ยวเราตามเพื่อนไปนะ แล้วเพื่อนตัวล่ะ สายด่วนสายด่วน เอาสายด่วนอะไรล่ะ คิดไม่ออกจะพูดอะไรนะ อุ้ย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 จะมายิงในตอนนี้เราโจรเอ้ยโจรโจรอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะครับอยู่ไหน อยู่ไหนไม่แน่ใจนะ โอ้ยจะไปช่วยเพื่อนแล้ว ข้ามาช่วยเจ้าแล้วกระโดดไงวะ เล่นยากว่ะฮะ โอ้ เสียงเมฆอะไอ้นั่นเลยโอ้ มันโจรอยู่ไหนวะ โจรมึงตาย โอ้ยเราแตกแล้วนะ เลือดแตกเลยอะเมื่อกี้ใช่ปะ อะไรอะ แล้วโจรไปไหนอะ มันสวยมากเลยไปเที่ยว มันยิงด้วยโจรแล้วมันจะเป็นไง <laughs> แท้จริงอ่ะค่ะคือโจรตั้งหากแหละ เฮ้ย ยิงเร็วครับ เก่งครับเก่งเก่งเก่งอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะโจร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  นะครับโจรนะครับนะครับโจรวะ มันโจรนี่วะ เกิดโจรเหรอ นี่เชือดนะเชือดเชือดนะฮะ ก็เล่นอะไรวะนะไปดิ สายด่วน มาจากที่ ตำบลราชวังโอ้ยเขียอะไรนะ ฟันครับเมื่อกี้ฟันได้อุ้ยให้ลูกซองครับปืนมีลูกซองด้วยโจรมีลูกซองด้วย เด้ โหดกว่านั่นดิ แต่ข้าช่วยเองเพื่อนไม่ต้องช่วยนี่กลางหลังครับกลางหลังเลย อยู่กลางหลัง นะฮะอยู่กลางหลังเลยนะ เรายิงเพื่อนเราจะเป็นไงวะเพื่อนขอโทษเพราะเราคือโจรต่างหากแหละ ก็เดินอย่างเดียวนะก็วิ่งนะ มันจะเป็นไม่เป็นไรเลย เราบอกว่าเพื่อนเราคือผีอะ ไม่ใช่มึงเดิน ตกน้ำตกอะไรนะไม่โง่ใช่ไหม ทำไมโง่ขนาดนั้นแม่ก็ไม่ต้องมาเป็น หรือตกแทน ไปเข้าไปข้างล่างครับมันมีอะไรครับ ถ้าเราไปข้างล่างนะครับ เราก็ต้องตามตูดเพื่อนนะ ตามเพื่อนหมาไม่กัด นะ หมาคือนะหมาคือโจรนะ โอ้ยทำไมขึ้นมาตามันยังไม่รู้กระตุกกระตุกนะฮะ อุ้ยทำมายิงมั่วเราเสียว เราไปก่อน นี่ก็เพื่อนเรา ตามเพื่อน เราคือสายมีดนะฮะพอเรา ใส่มีดนะ ยิงตกใจ นะฮะเมื่อกี้ตกใจมากเลย มันอยู่ไหนกันวะโจรอะไม่เห็นมีเลยสักตัว สักคนเลยนะถ้าเรียกตัวมันก็เป็นสัตว์ละ นะครับ มันอยู่ไหนกันวะโอ้ย ปวดกับบาลเกมนี้ เขาน่าอาจจะเล่นก็ไม่เล่นก็ได้เอ้าเดินไปไหนของเขาน่ะ เดินอะไรของเขาน่ะ เอาหาแม่ไม่เจอ หาแม่ไม่เจอชนะแล้วมั้ง ต้องหาละ จะหาไงฮะใส่เชือกก็ไม่เจอเนี่ย ฆ่าทิ้งแม่เลย ฆ่าทิ้งแม่ฆ่า อ้าวไม่ตายเลย โดนมีดอาคมของข้ามาจากหมอ อาจารย์หนูเฮ้ยมา ไปคิด ยังปิดหน้าประตูเลยฮะ ปิดประตูเลยอ๋อเพื่อนไปเดินเพื่อนไปทางนั้นกันเราไปทางไหนกันนะ ตามเพื่อนมาไม่เกิดเพื่อนรอเราด้วย เจ้าสิค่ะเอา เอ้ยมาสิ มาให้ข้าฟันจ้ะมันเดินไปไหนวะ ดูมันเดินไปไหนโอ้ย จะตายเนี่ย ไม่ตายโคตรเทพเลย มาเอาใหม่นะฮะ โอ้เว้เซ่โอเคพูดอะไรพูดนี้ มันผ่านรอบแล้วนะฮะแปลว่านะแปลไม่ถูก จะแปลไงก็แปลไม่ถูกนะฮะ เดินไปไหนดี โจรไปไหนวะ พี่ครับพี่ จะเดินไปไหนของพี่อะพี่ไปพี่ก็ไม่เจอโจรเลย พี่พาอ้าว แล้วมันจะไปไหนกันตรงนั้นวะบ้าปะเนี่ยไม่ปีนบันไดดูดิ โอ้ ถ้าเล่นหมวกอะไรเล่นไงวะ เล่นไม่เป็น ยังปีนไม่ได้เลยไม่รู้ว่า เฮ้ยโจร ยิง นี่ยิงเลยใครวะ ใครวะใครวะ ใครวะใครวะ ทำไมยิง ตายนี่ตาย ยุงกัด เปิดพัดลมหน่อยเพราะว่า คนดูอาจจะไม่ได้ยินฮะ คันโคตรชิบเป่งเลย นี่ headshot headshot นะ แต่น่าจะพูด headshot นะอ้าว ชนะ เขาเรียกเราไม่ได้ใส่มีดกันฮะเพราะว่า ไม่เคยได้ใส่มีดเลยนะ อยากเห็นเพื่อนเราตายอะยังไงวะ ท่านผู้ชมครับมันอยู่ตรงนั้นครับ มันเดินมันเหมือนเดินเองมากกว่ามันเหมือนดูดิ มันเหมือนมันเดินเองอะ เฮ้ยเขายิงกัน เกิดเขายิงกันอะไรจ้ะ นายเราด้วย มันยังใช้ปืนแต่เราใช้มีดแล้วก็เป็นฝ่ายได้เปรียบกันมานะฮะ เฮ้ยต่อไปผมจะเป็นโจรบ้าง ตอนแรกถ้าตำรวจนี้เขาเปลี่ยนใจกลายเป็นโจร นะครับ พอเขาได้ ลาออกตำแหน่งเขาก็ได้เป็นโจร เมื่อเราได้เปลี่ยนกันเป็นโจร <laughs> ผมก็ได้ไม่โจรสักที แต่เราฆ่าคนบ้างดีกว่า โจรคงไม่3คนนะเราคือกลุ่ม IS นะ ไปแล้วเพื่อนเราคือกลุ่ม IS กันมีไม่ก็เหมือนตำรวจนี่หว่า สงสัยว่าเขาไปโดนมานะ ยังชิงเรื่องมีดกันปะวะไม่มีเหมือนกันเลยเฮ้ย เฮ้ยอย่าโดนตบกันเฮ้ยอะไรวะ เอ้าตำรวจไม่กี้ตำรวจฮะตำรวจไม่กี้ตำรวจ ตาย ตำรวจไม่โหดอ่ะ ตำรวจกากอ่ะ เอ้าคนนี้ไม่ใช้ปืนนี้โอ้อะไรของเขาวะ เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวก็เปลี่ยนอะไรเอามาอย่าพูดมากนะ เราก็จะไปฆ่าโจรกันนะฮะ เราคือโจรอย่างเสรีภาพนะโจรสะอาดบริสุทธิ์ยุติธรรมบริสุทธิ์นะ เสียงไม่ก็เหมือนตำรวจอ๋อเราเป็นตำรวจฮะ แต่เรา เลื่อนเป็นโจรฮะเพราะเราไม่อยากเป็นตำรวจ เพราะว่าเป็นทีไรแม่งก็ไม่ได้เงินเดือนนะก็ได้แค่สองแล้วแบบ ยี่เพื่อนเราโหดเว้ย โหดกว่านั้นอีกอะ เพื่อนอะไรเพื่อนตำรวจ จะอยู่ไหน เขาจะรอยิงตี โอ้ยิงรัวไม่พ่นมันเลย โอ้จบทีนะ จบที อยู่ไหน อยู่ไหนของมันวะ กระโดดดิกระโดดดิกระโดดดิ โอ้ PB ครับพอยแบงค์ ซอมบี้ซอมบี้ซึ่งซึ่งซึ่ง ซึ่งสิงไว้ดิ เอามีดถึงมีดอย่างเดียวนะ มีดไม่เร็วกว่ามันก็เหมือนพีนี่หว่า แต่มันไม่ค่อยคล้ายนะเพราะว่า เดี๋ยวเราเวลามาก่อน เอาละครับผมก็เจอครับจนได้ มาทำมาเล่นสาวเลยไม่เล่นเลย โจร ไม่ใช่โจรนี่ตำรวจ เราคือโจรนะเดี๋ยวปิดไว้ก่อน ไหนมันวะ หายกูจะอัดแม่งยาวจะหายเลย ไปแป๊บนึง ก็ใครชอบคลิปนี้เอ้ยมีระเบิดด้วยเว้ย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย ติดไงวะ ติดไง ติดไงบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ด้วย กดแชร์ด้วย กด subscribe ด้วยบนด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ